สวัสดีครับมาต่อนะครับผมหนังสือฝ่าด่านทดสอบในยุคปลายนะครับผม หัวข้อที่ห้านะครับผม มีการฝึกฝนเคี่ยวกรำจึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พระโอวาทพระอาจารินีซือหมู่เมตตา ที่นี่คือสถานที่บำบำเพ็ญฝึกฝนธรรม เวลาพวกเราอยู่บ้านมีนิสัยอารมณ์ไม่ดีเมื่อมาถึงสถานธรรม แม้ว่ายังมีความผูกพัน ความไม่ปรารถนาดีอยู่บ้างแต่เมื่อมาอยู่รวมกัน กับผู้บำเพ็ญและนักธรรมอาวุโสพวกเราก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้บ้าง จากจุดนี้สามารถค่อยๆบำเพ็ญไป เปลี่ยนแปลงไปหากสภาวะแวดล้อม ไม่ถูกใจไม่ถูกจริตของพวกเราอาจจะใช้อารมณ์ก็ใช้ได้เลยหากพูดไร้สาระก็พูดความคิดอ่านจิตใจเป็นไปตามอารมณ์เคยอยาก นั้นเท่ากับว่าเราได้สร้างบาปในตลอดเวลา อย่าคิดว่าการมาสถานธรรมคือการผูกมัด ก่อนที่พวกเจ้าจะมาต้องแต่งกายให้เรียบร้อย เข้าสู่พุทธสถานนั่งเรียบร้อย นั่งตัวตรงสิ่งเหล่านี้คือ ทักษะของการบำเพ็ญ คนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงหากจะบรรลุถึงความ กลมสมบูรณ์ล้วนต้องให้สิ่งแวดล้อมมาส่งเสริมหากขาดซึ่งสภาวะแวดล้อมก็ยากจะประสบความสำเร็จดังนั้นแรงไฟสุดขุมไม่ดีพอก็ต้องเปลี่ยนแปลงหากมีอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็บังเกิดอารมณ์ ไฟแห่งโทสะโมหะก็จะ ค่อยแฝง เผาจิตใจแล้วมักจะไม่สบายบ่อยๆหากสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลง อารมณ์นิสัยค่อยๆหลอมให้เกิดความสันติสมานฉันท์ กายใจของเจ้าก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ พระโอวาท พระพุทธจี้กงเมตตาหากเจ้ามีจิตใจที่ไม่หวั่นเกรงกลัว ต่อการสอบไม่ว่าจะเป็นการสอบสภาวะราบรื่นการสอบสภาวะขัดข้องการสอบสภาวะกับตาลปัตรการสอบสภาวะด้านการเงินการสอบสภาวะด้านปัญญาการสอบสภาวะด้านความรักและรูปกาย หากพวกเจ้าไม่หวั่นกลัวพวกเจ้าล้วนสามารถสอบผ่านได้ทุกด่าน พวกเรา คนดีไม่พบกับภัยพิบัติเพียงแต่จะเจอการทดสอบน้อยใหญ่ สอบผ่านแล้วเท่าไหร่ก็กำหนดฐานบัวอาสง มรรคผลตามนั้น ผ่านด่านก็จะเกิดความสำเร็จเท่านั้น พระอาจารย์ไม่เคยคิดรังเกียจหรือติเตือนลูกศิษย์ขอเพียงในใจ อนันตกัป พวกเรายังมีรากบุญกุศลอยู่บ้างอาจารย์ก็จะช่วยจนถึงที่สุดดังนั้นศิษย์ของข้าอย่าเที่ยวพูดเหลวไหลว่าคนอื่นนี่กรรมหนักบางคนติดยึดลึกมากจริงๆปลุกตื่นปลุกตื่นเตือนไม่ตื่นสักที พวกเจ้าก็เป็นพี่น้องของเราเราปฏิบัติงานธรรมในช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างมหากุศลทำไมปัจจุบันนี้เราถูกเขาจัดเป็น ปกปักศัตรูถูกเขาใส่ร้ายป้ายสีทำไมจึงไม่สมหวังบ่อยๆเพราะว่าในอดีตทำไม่ดีไว้แต่ก็ ไม่เป็นไรเบื้องบนรักถนอมผู้รับความทุกข์ยากตลอดมา แม้ว่า ไม่ดีแต่พวกเราต้องอาศัย การบำเพ็ญธรรมมาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงผัน อาศัยเคราะห์ภัยในอดีตชาติข้อบกพร่องผิดบาปเมื่อก่อนฝ่าฟันออกไปไม่ได้ครั้งนี้ยุคปลายต้องเอาออก ให้รวดพ้น ให้ได้ใช่ไม่ใช่เมื่อก่อนปลงไม่ตกบัดนี้ต้องปลงให้ตกได้ไม่ได้ หัวข้อที่หกนะครับผม ตอน เตาหลอมแห่งฟ้าดินสอบอะไรก็ไม่ล้ม พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา เวลานี้เป็นช่วงการจัดตั้งเตาหลอมแห่งฟ้าดิน ข้อสอบส่งมาเป็นชุดๆพวกเจ้าต้องเข้มแข็ง ยืนหยัดต่อไปตอบข้อสอบให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการสอบทางครอบครัวสุขภาพโรคร้ายการเงิน การสูญเสียดังนั้น ศิษย์รัก แม้เจ้าจะถูกสอบนัก อย่างไรก็ตามห้ามให้ร้ายธรรมะหรือต่อต้านธรรมะจะสอบโหดอย่างไรก็อย่าให้ใจทำ ถดถอยต่อไปจะเกิดโรคร้ายแรงอะไรหรือโรคแปลกๆอย่างไรก็ไม่มีใครรู้แต่ในปัจจุบันนี้ ให้กินผักผลไม้ดีที่สุด ผู้บำเพ็ญธรรมไม่ควรไปรับประทานอาหารแปลกๆควรรับประทานอาหารที่รสดั้งเดิมหรือรสจืดรสเหล่านี้เป็นรส อาหารที่แท้จริง รสอาหารที่ เข้มข้นจะกัด กร่อนใจคนและกระเพาะลำไส้ ได้ ยุคขาวเป็นยุค ตั้งเตาหลอมแห่งฟ้าดิน คนเราจะฝึกฝนเคี่ยวกรำภายในเตาหลอมนี้ ฟ้าจะสอบอะไรเรา เคี่ยวกรำอะไรเรา ในท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านี้ เป็นการเพิ่มเสริมแรงไฟสุดขุม และบังเกิดปัญญาของพวกเรา ทำให้เราเดินอยู่บนหนทางการบำเพ็ญธรรมได้ ฝังรากฐานธรรมให้มั่นคงยิ่งขึ้น ยุคสามไปกับธรรมะจุติสู่ครัวเรือน สอบด้านการเงิน สอบเงินทอง การสอบทางกามรูป แต่พวกเราต้องไม่กลัว <coughs> การสอบเพื่อเป็นทองแท้ที่ไม่กลัวไฟรน พวกเราเป็นทองแท้หรือเปล่า ถูกไฟลนเมื่อไหร่ก็จะรู้ได้ บัดนี้เบื้องบนตั้งเตาหลอม สรรพสิ่งในโลกนี้มีเหตุผลมากมาย เราจำเป็นต้องไปเรียนรู้เอง ทำความเข้าใจและคอยสังเกตเอง เมื่อเราเจอเรื่องราวใดๆ ขอให้เกิดการอย่าโทษกล่าว อย่าสับสนลังเล อย่าปล่อยให้เสียโอกาส จะต้องคิดตรึกตรองก่อนว่าจะต้องสู้กับโชคชะตาอย่างไร จะต้องต้านรับได้อย่างไร ตลอดชีวิตของคนเราย่อมมีเคราะห์ภัย มีความทุกข์ยากลำบากมากมาย อาจจะเป็นการสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ บัดนี้เราต้องชำระสะสางหนี้สินเวรกรรมแห่งอดีตชาติให้หมดไป และยังต้องรับกับภัย เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด ภัยจึงจะสามารถเข้าสู่หนทางอริยพุทธะ พวกเรามีความมั่นใจต่อธรรมะ ใช่หรือไม่ว่าพวกเราเชื่อมั่นในหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ว่าจริงแท้ แต่เป็นเพราะเรื่องราวบุคคลจึงเกิดความท้อแท้ ทำไมจึงให้สิ่งเล็กๆน้อยๆของเรื่องราวบุคคลมาชำระล้างความจริงแท้ไปทั้งหมด เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือ กายปลอมเล็กๆนี้ สามารถชำระล้างพุทธจิตธรรมยันของเราไปได้ พวกเราได้รับหนึ่งจุดชี้ที่มีความล้ำค่าสูงส่งแห่งฟ้า อยู่ในสภาวะแวดล้อมเช่นนี้ จะต้องมีจิตสำนึกคุณ จิตแห่งการทดแทน คุณจึงสามารถแบกรับภาระหน้าที่ที่สำคัญ เราควรจะทราบว่าในยุควาระปลาย เรื่องราวของทางโลกยากจะคาดคะเนได้ แต่ศิษย์เอ๋ยอย่ากลัวทุกอย่างเบื้องบนจัดสรรให้ ขอเพียงเราทำสุดจิตสุดกำลัง ฟ้าบัญชาองค์การสวรรค์ อย่าให้ปัญหาของเรื่องราวบุคคลมารบกวนพลังจิตใจในการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมของศิษย์ คราบน้ำมันคราบปฏิกรณ์ในอดีตที่ยากจะชำระล้างไม่มี การสึกหล่อน สึกหรอเลยหรือ ใจที่บาป ต้องรักษาให้หายสนิท ท่านเทพวินัยธรหลี่ตงปิงท่านถูกสอบมาเท่าไหร่ ท่านบรมาจารย์ขงจื้อที่ถูก สอบทุกยากลำบากไหมต้นไม้ที่ท่านใช้บรรยายธรรมถูกโค่นล้ม ถนนที่ท่านเดิน ผ่านเอาไม้กวาด มากวาดไล่ ทุกคนมองท่านเป็นเหมือนสิ่งที่น่าละอายความทุกข์เช่นนี้ความเจ็บป่วยเช่นนี้เจ็บปวดหรือไม่ ขณะที่เรามีความศรัทธาจริงใจ จิตใจดีเมื่อมีคนให้ใส่ร้ายป้ายสีถูกปรับปรำ คอรหาเราจะต้องหาที่ยืนหยัดและยอมรับในการปลุกพลังจิตของตน ขอเพียงเราไม่ผิดต่อคนอื่น ไม่คำนึงถึงคนที่ผิดต่อเราพวกเราจะ ทำจนถึงที่สุด ไม่หวังไม่วอนขอสิ่งใดๆดีหรือไม่ อย่าเขียนเช็คเด้งให้กับพระอาจารย์อีกนะปณิธานใดที่ตั้งไว้ในยุคปลายต้องดำเนินให้ปรากฏศิษย์มีใจร่วมทุกข์กับพระอาจารย์อาจารย์ศิษย์ร่วม ชีวิ นาวาธรรมด้วยกันดีไหม ขอเพียงหากพี่น้องมีการถดถอยไม่ก้าวหน้าขอให้ศิษย์บังเกิดจิตที่เมตตาไปฉุดช่วยพวกเขา พระอาจารย์เดินหน้าเดินนำหน้าศิษย์รักเดินตามหลังหมื่นพันการทดสอบศิษย์ต้องไม่กลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวคือศิษย์ไม่เชื่อมั่นในตัวพระอาจารย์ ไม่ว่าศิษย์เกิด เรื่องอะไร พระอาจารย์อยู่ใกล้ๆศิษย์ตลอดเวลาในทุกๆที่ ขอให้ศิษย์เปิดใจบนหนทางของการบำเพ็ญธรรมจะราบรื่นยิ่งขึ้น เพิ่มใจที่ปกติจริงของศิษย์ก็จะสามารถเผชิญกับการทดสอบในยุคปลาย บัวสี่เหล่า ดอกบัวพ้นน้ำผู้มีปัญญา เฉลียวฉลาดฟังธรรมเข้าใจ ในเวลาอันรวดเร็ว ดอกบัวปริ่มน้ำ ผู้มีปัญญาปานกลางฟังธรรมแล้วพิจารณาตามฝึกฝนเพิ่มเติมรู้และเข้าใจในเวลาไม่ช้า ดอกบัวใต้น้ำ ผู้มีปัญญาน้อยฟังธรรมแล้วพิจารณา ตามฝึกฝนเพิ่มเติมอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อมีสติศรัทธารู้และเข้าใจในเวลา วันข้างหน้า ดอกดอกบัวจมน้ำ พวกที่ไร้สติปัญญาแม้ได้ฟังธรรม ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้และยังมีมิจฉาทิฏฐิ ศรัทธาปสาทะไร้ซึ่งความเพียรไม่มีวันเข้าใจธรรมะ หนังสือผ่าด่านการทดสอบในยุคปลายก็ จบแล้วนะครับใน บทความของบทการทดสอบนะครับมีทั้งหมดหนึ่งถึงหกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อใน บทอุปสรรคการทดสอบมีทั้งหมดสี่หัวข้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อเออมีห้าหัวข้อขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อนะครับในวันถัดไปเพราะตอนนี้ก็ฝนก็ตกมาแล้วนะครับผมก็นะครับผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับผม พี่ๆทุกท่านนะครับจะได้ ความรู้มากไปไม่เล็กก็น้อยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับ ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมหากอ่านออกเสียงออกอักขระไม่ถูกต้องก็กราบวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาทุกๆพระองค์โปรดเมตตานะครับผมก็ด้วยความที่ว่าความรู้มีจำกัดแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ อ่านไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่ค่อยเก่งในเรื่องของภาษาไทยเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากติดตามในตอนต่อไปนะครับผมหนังสือผ่าด่านในตอนต่อไปนะครับผมบทอุปสรรคมารทดสอบนะครับผมในตอนต่อไปขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ